นายสมคิด จันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดปทุมธานี ณ ตลาดกินซ่า จังหวัดปทุมธานี พร้อมรณรงค์ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนน ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ เพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ควบคุมเข้มข้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน พร้อมดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ รวมถึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้มาตรการเชิงรุก เช่น การเข้าประชาสัมพันธ์แก่ประชาชนที่มีการเลี้ยงฉลองตามบ้าน ไม่ให้ขับขี่ยานพาหนะขณะมึนเมาเป็นต้น ในการนี้นายองอาจ นธรรมนิทา ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยนางสาวกุลสิริ สิริรัศมีกุล ประธานชมรมรักบวรรักศีลห้า ปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ ได้มอบอาหารสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยวจำนวน ห้าร้อย ชิ้น เพื่อสมทบเป็นสวัสดิการให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ